ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แผนไหนก็โหด เปิด สาม ระบบคล็อปใช้ติอาโก้ปั้นเกมลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลกำลังจะเซ็นสัญญากับติอาโก้ อัลคันตาร่ากองกลางชาวสเปนิชจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ทั้งสองสโมสรตกลงเรื่องค่าตัวได้แล้ว ซึ่งถือว่านี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากได้มาเสริมแกร่งให้ได้ ดาวเตะเลือดกระทิงดุวัย ยี่สิบเก้า ปีตกเป็นข่าวพร้อมที่อำลาถิ่นอาริอันส์อารีนามาตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลเนื่องจากต้องการออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ หลังอยู่กับเสือใต้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น โดยในช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์ในการย้ายทีมยังไม่แน่นอน เพราะติดแค่เรื่องค่าตัวนักเตะเท่านั้น อย่างไรก็ตามตอนนี้ดูเหมือนเรื่องทุกอย่างจะได้บทสรุปเรียบร้อยแล้ว โดยมีรายงานจากสื่อหลายสำนักที่ออกไปในทิศทางเดียวกันว่าเดอะเรดยินดีจ่ายค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์และเงื่อนไขพิเศษอีก เจ็ด ล้านปอนด์ให้กับบาเยิร์นซึ่งยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียก็พอใจกับข้อเสนอนี้ ฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนในการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับเดอะเรดเท่านั้น โดยหากนักเตะมาสวมชุดหงส์แดง นั่นจะทำให้คล็อปมีทางเลือกมากยิ่งขึ้น ในการนำทีมเก็บชัยชนะทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รวมทั้งฟุตบอลถ้วยภายในประเทศ ด้วยเหตุนี้ Express Sport สื่อดังในอังกฤษ จึงได้ลองสวมบทเป็นกุนซือเลือดดอยส์ในการจัดแผนให้กับทีม เมื่อพวกเขาได้ติอาโก้มาเสริมแกร่ง ซึ่งต้องยอมรับว่าแต่ละแผนคงทำให้บรรดาคู่แข่งต้องหนาวๆร้อนๆ เมื่อมีคิวปะทะแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดี สิบเก้า สมัย ในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด แผน หนึ่ง โรเตชันแผงกองกลาง ทันทีที่ติอาโก้ย้ายมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ คงทำให้คล็อปเปลี่ยนผู้เล่นให้เหมาะสมกับระบบ สี่ สาม สาม ซึ่งระบบนี้ทำให้เขาประสบความสำเร็จมาตลอดช่วงเวลาที่ทำหน้าที่ผู้จัดการทีม อย่างไรก็ตามคาดว่านายใหญ่ชาวเยอรมัน น่าจะเลือกใช้แผงมิดฟิลด์แบบผสมผสาน เพื่อให้เข้ากับสไตล์ของสตาร์ดังทีมชาติสเปน เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาหงส์แดงใช้แผงกลางได้แก่จอร์แดนเฮนเดอร์สัน จอร์จิโน ไวเนดุม และฟาบินโยลงเล่นหลายเกม ส่วนนาบีเกต้ากับอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนคอยทำหน้าที่เป็นกำลังเสริมได้อย่างดีเยี่ยม บางครั้งก็ได้รับโอกาสลงเล่นตัวจริงเช่นกัน ดังนั้นหากติอาโก้มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ งานนี้ดูเหมือนว่าเขาคงจะได้ทำหน้าที่เป็นหัวใจในแดนกลางให้กับหงส์แดง ซึ่งนั่นหมายความว่าหนึ่งในผู้เล่นตัวจริงที่ได้รับโอกาสลงสนามมาตลอด อาจจะต้องโดนถอดออกไปนั่งอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรอง เกอิต้าซึ่งไม่ค่อยได้ลงเล่นมากนักเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา เพิ่งได้โอกาสลงเล่นตัวจริงในเกมเฉือนลีดส์ยูไนเต็ด สี่ต่อสาม มีโอกาสที่จะได้รับความไว้วางใจจากคล็อปให้ลงเล่นมากยิ่งขึ้นในฤดูกาลปัจจุบัน แต่กระนั้นฟาบินโยก็ยังคงเป็นตัวเลือกต้นๆของคล็อปอยู่ดี ฉะนั้นนักเตะที่จะต้องไปนั่งตบยุงในซุ้มมานั่งสำรอง ก็คงเป็นดาวเตะชาวกินี และไวนาดุม ที่เหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์เพียงหนึ่งปีเท่านั้น และมีข่าวลือมาตลอดว่าบาร์เซโลนาอยากได้ตัวไปร่วมทีม ในส่วนของเฮนเดอร์สันที่ตอนนี้หายขาดจากอาการบาดเจ็บแล้ว ก็เพิ่งลงทำหน้าที่บัญชาการในแดนกลางให้กับทีม ในแมตช์เปิดซีซั่นเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว และแน่นอนว่ากัปตันเฮนโดยังคงเป็นหัวใจในแดนกลางของทีมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน โจโกเมส เฟอร์กิลฟันได แอนดูโรบสัน กองกลางจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโย ติอาโก อัลคันตารา กองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลา โรเบโต ฟิมิโน ซาดิโอมาเน่ แผน สอง จับฟาบินโยเล่นเซนเตอร์แบ็กสำหรับออปชั่นที่ สอง ที่คล็อปจะนำมาใช้ กรณีที่ติอาโกมาร่วมทีมนั่นก็คือ การให้เขาทำหน้าที่บัญชาเกมแดนกลางร่วมกับเฮนเดอร์สัน และโยกฟาบินโยไปทำหน้าที่เป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กับฟานไดค์ซึ่งมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนก็เคยรับบทบาทนี้มาบ้างแล้วกับต้นสังกัด สตาร์ลูกหนังทีมชาติบราซิลเคยมีประสบการณ์ในการทำหน้าที่เป็นแบ็กขวา และปราการหลังตัวกลางมาแล้ว ที่สำคัญเขายังสามารถเล่นร่วมกับแนวรับทีมชาติฮอลแลนด์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งนี่ถือเป็นออปชั่นในแนวรับให้กับทีม หลังเดียนลอฟเรนแยกทางกับสโมสรเมื่อช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนเซฟฟานเดนเบิร์กกับคีจนาฮูแฟร์ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเพื่อรอโอกาสของเขาในอนาคต ในส่วนของโจโกเมสที่มักจะเป็นตัวเลือกแรกของคล็อปในการจับลงเล่นเซนเตอร์แบ็กกับฟานไดค์แต่แน่นอนว่านักเตะอาจจะไม่สามารถลงเล่นได้ทุกเกม ฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีออปชั่นเสริมในแผงแนวรับ เพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน เจว่าไปแล้วในบทบาทนี้ฮาเวียร์ มาสเคราโนที่เกิดมาจากตำแหน่งกองกลาง ก็เคยต้องไปเป็นกองหลังสมัยที่เล่นให้กับบาร์เซโลนาและชาบี้มาร์ติเนสตอนอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกก็เช่นกัน ซึ่งทั้งสองคนก็ทำผลงานได้อย่างสมบูรณ์แบบซะด้วย ส่วนฟาบินโยก็เคยทำหน้าที่เซนเตอร์แบ็กจำเป็นในแมตช์ดวลกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนกับบาเยิร์นเมื่อช่วงหลายซีซั่นที่ผ่านมา ระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน ฟาบินโย เฟอร์กิลฟันไดแอนดรูโรบสัน กองกลางจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เตียโกอัลคันตารา จอร์จิโนไวเดดุม กองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลา โรเบโตฟิมิโน ซาดิโอมาเน่ แผน สาม จับเตียโก้สวมบทบาทโฮลดิ้งมิดฟิลด์สำหรับออปชันนี้ต้องบอกเลยว่าคล็อปคงคิดเอาไว้ในใจเช่นกัน เพราะการจับเตียโก้มาสวมบทบาทโฮลดิ้งมิดฟิลด์เคียงข้างเฮนเดอร์สัน ยิ่งทำให้ลิเวอร์พูลมีแผงกองกลางที่แข็งแกร่งเป็นทวีคูณ ที่สำคัญการคุมจังหวะเกมของสตาร์ลูกหนังแดนกระทิงดุคงมีประโยชน์กับเดอะเรดมากๆ เตียโก้แสดงศักยภาพด้านนี้ให้เห็นอย่างเด่นชัด ช่วงที่เล่นให้กับบาเยิร์น โดยเฉพาะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เขาสร้างผลงานที่โดดเด่นชนิดเสือใต้กลายเป็นเสือติดปีกบินฉิวคว้าแชมป์บุนเดสลีกา เดเอฟเบโพคาว และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงให้กับแฟนบอลแคว้นบาวาเรีย ได้เชยชมก่อนจากลา ฟอร์มของเตียโก้ในเกมลีกสูงสุดเมืองเบียร์ระบุให้เห็นอย่างชัดเจน ผ่านจากสถิติที่เจ้าตัวทำได้ตลอดเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งถึง แปดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ ฉะนั้นหากนักเตะจับคู่กับเฮนโด คงทำให้กองกลางของหงแดงแน่นปึกสุดๆ ในขณะเดียวกันคล็อปคงจับเกอิต้าลงเล่นอยู่หน้าเตียโก้กับเฮนเดอร์สัน โดยให้เขาทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก คอยเป็นกำลังสนับสนุนในการป้อนบอลให้ซาร่า ฟีมิโนและมาเน่ ส่วนทาคุมิมินามิโนะจะเป็นยางอะไหล่สำคัญที่ลงมาเปลี่ยนเกมในกรณีที่เกอิต้าหรือฟีมิโนเกิดฟอร์มหลุด ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน ฟาบินโย เฟอร์กิลฟันได แอนดูลูบสัน โฮลดิ้งมิดฟิลด์ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน เตียโกอัลคันตาร่า กองกลาง โมฮัมเหม็ดซาลา นาบีเกตา ซาดิโอมาเน่ กองหน้าโรเบโตฟีมิโน วัดผลงานเตียโก้กับแผงกองกลางลิเวอร์พูลก่อนเปิดตัวทางการ เปรียบเทียบผลงานของเตียโก้อัลคันตาร่ากับกองกลางลิเวอร์พูลทั้งหมดหลังกำลังจะได้เห็นดาวเตะสเปนิชย้ายจากบาเยิร์นมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงกับบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในการคว้าตัวเตียโก้อัลคันตาร่ากองกลางชาวสเปนิชมาเข้าถิ่นแอนฟิลด์เป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบเก้า ปีจะหมดสัญญากับเสือใต้ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าทำให้บาเยิร์นยอมขายดีกว่าเสียไปแบบฟรีๆถ้าปล่อยให้หมดสัญญาขณะที่ตัวนักเตะเองก็อยากไปหาความท้าทายใหม่ๆดูบ้างวันนี้เราจะไปเปรียบเทียบผลงานของเตียโก้กับบรรดากองกลางลิเวอร์พูลที่มีอยู่ในเวลานี้ทั้งฟาบินโย จอร์แดนเฮนเดอร์สัน นาบีเกตา เจมส์มิลเนอร์ อเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนและจอร์จิโนไวเดดุม วัดเฉพาะฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ประตูและแอสซิสต์ ติอาโก้ไม่ได้เป็นนักเตะที่มีจุดเด่นมากนักในเรื่องการทำประตู โดยฤดูกาลที่ผ่านมาทำไปแค่ สาม ลูก และไม่มีการแอสซิสต์ในการลงเล่นบุนเดสลีกา ยี่สิบสี่ นัด หรือค่าเฉลี่ยมีส่วนร่วมกับการได้ประตูทุกๆ ห้าร้อยเก้าสิบจุดหก นาที ส่วนกองกลางลิเวอร์พูลที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดคือจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ทำไป สาม ประตูและ ห้า แอสซิสต์ หรือค่าเฉลี่ยมีส่วนร่วมกับการได้ประตูทุกๆ สองร้อยเจ็ดสิบจุดห้า นาที ขณะที่ไวเดดุมทำไป สาม ประตูหรือค่าเฉลี่ยมีส่วนร่วมกับการได้ประตูทุกๆ แปดร้อยสี่สิบหก นาที ด้านเกต้าทำหนึ่งประตู สอง แอสซิสต์ ค่าเฉลี่ยทุกๆ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นาที มิลเนอร์ สอง ประตู สอง แอสซิสต์ ค่าเฉลี่ยทุกๆ สองร้อยจุดเจ็ด นาที ออกซ์เลดแชมเบอร์เลน สาม ประตู ค่าเฉลี่ยทุกๆ สี่ร้อยยี่สิบเก้า นาที และฟาบินโย สอง ประตู สอง แอสซิสต์ ค่าเฉลี่ยทุกๆ สี่ร้อยสี่สิบสี่ นาที ผ่านบอลและสร้างโอกาส ติอาโก้มีค่าเฉลี่ยสร้างโอกาสสำคัญ หนึ่งจุดศูนย์ ครั้งต่อเกม มากกว่าไวนัลดุม ศูนย์จุดห้า ครั้ง มิลเนอร์ ศูนย์จุดเก้า ครั้ง และฟาบินโย ศูนย์จุดเก้า ครั้ง ส่วนกองกลางลิเวอร์พูลที่ผลงานด้านนี้ดีที่สุด คือเกอิต้า หนึ่งจุดแปด ครั้งต่อเกม ตามมาด้วยเฮนเดอร์สัน หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม และออกซ์เลดแชมเบอร์เลน หนึ่ง ครั้งต่อเกม ส่วนการผ่านบอล ติอาโก้มีความแม่นยำ เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหนือกว่าไวนัลดุมกับเกอิต้า แปดสิ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฟาบินโญ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มิลเนอร์ แปดสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เฮนเดอร์สัน แปดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และออกซ์เลดแชมเบอร์เลน แปดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นติอาโก้ยังเลี้ยงผ่านคู่แข่งเฉลี่ย สามจุดหก ครั้งต่อเกม หรือคิดเป็นสำเร็จ แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนกองกลางลิเวอร์พูลดีที่สุดก็คือเกอิต้า สองจุดสาม ครั้งต่อเกม หรือคิดเป็นสำเร็จ แปดสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนออกซ์เลดแชมเบอร์เลน หนึ่งจุดเก้า ครั้ง ห้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไวนาดุม หนึ่งจุดสอง ครั้ง ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มิลเนอร์ ศูนย์จุดเก้า ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮนเดอร์สัน ศูนย์จุดเจ็ด ครั้ง ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และฟาบินโญ ศูนย์จุดสี่ ครั้ง หกสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เกมรับ กองกลางของเจอร์เก้น คล็อปป์ต้องลงมาช่วยเกมรับด้วย และเตียโก้ก็มีค่าเฉลี่ยเข้าสกัด สองจุดสาม ครั้งต่อเกม มากกว่ามิลเนอร์ หนึ่งจุดห้า ครั้ง ไวนาดุม หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้ง และออกซ์เลดแชมเบอร์เลน หนึ่งจุดศูนย์ ครั้ง อย่างไรก็ตามเตียโก้ทำได้น้อยกว่าเกต้า สามจุดหนึ่ง ครั้ง ฟาบินโญ สองจุดหก ครั้ง และเฮนเดอร์สัน สองจุดหก ครั้ง ส่วนการตัดบอลได้เฉลี่ยต่อเกมนั้น เตียโก้มาเป็นอันดับหนึ่งที่ สองจุดสาม มากกว่ากองกลางลิเวอร์พูลทั้งฟาบินโญ หนึ่งจุดห้า ออกซ์เลดแชมเบอร์เลน หนึ่งจุดสี่ เกอิต้า หนึ่งจุดสาม เฮนเดอร์สัน หนึ่งจุดสอง มิลเนอร์ ศูนย์จุดเจ็ด และไวนาดุม ศูนย์จุดหก เปิดรายละเอียดสัญญาเตียโก้ เบอร์เสื้อ ค่าเหนื่อยระดับท็อป เปิดรายละเอียดสัญญาของเตียโก้ อัลคันตาร่า หลังตกลงย้ายจากบาเยิร์นมาอยู่กับลิเวอร์พูลเผยเซ็นสัญญายาว สี่ ปี ได้เบอร์เก่าของเดียน ลอฟเรน และฟันค่าเหนื่อยระดับสูงสุดของสโมสร จากข่าวที่ออกมาตอนแรกระบุว่าค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามพอล จอยส์ นักข่าวสายหงแดงจากเดอะไทม์รายงานว่า ทั้งสองทีมตกลงค่าตัวกันที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขอีก ห้า ล้านปอนด์ นอกจากนั้นจอยส์ยังเผยว่าเตียโก้จะเซ็นสัญญากับหงแดงเป็นเวลา สี่ ปี หรือจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เท่ากับช่วงเวลาที่เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือชาวเยอรมัน จะหมดสัญญาทำงานในถิ่นแอนฟิลด์พอดี และจะได้ใส่เสื้อเบอร์ หก แทนเดียน ลอฟเรน ปราการหลังชาวโครแอตที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก สโมสรในรัสเซีย ขณะที่เมลิซาเรดดี้ผู้สื่อข่าวของ Independent ชี้แจงว่าโบนัส add-on ห้า ล้านปอนด์ ขึ้นอยู่กับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รวมถึงผลงานของลิเวอร์พูลจะได้ไปไกลแค่ไหนในฟุตบอลทั่วยุโรป ด้านเจมเพียสเยี่ยวข่าวสายตรงลิเวอร์พูลจากหนังสือพิมพ์ดิแอตเลติกรายงานว่าเตียโก้จะได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ส่งผลให้จะกลายเป็นนักเตะในทีมที่รับค่าจ้างมากที่สุดเท่ากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ ฟลิกยินดีลิเวอร์พูลได้เตียโก้เสียดายเสียยอดแข้ง ฮันซี่ ฟลิกกุนซือบาเยิร์นมิวนิคร่วมแสดงความยินดีกับลิเวอร์พูลที่สามารถบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเตียโก้ อัลคันตาร่ากองกลางชาวสเปนไปเสริมทัพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ฟลิกเผยในงานแถลงข่าวก่อนเกมนัดเปิดสนามบุนเดสลีกากับชาลเก้ศูนย์สี่ในวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายนนี้ว่าเตียโก้เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและมีความสำคัญสำหรับพวกเราอย่างมาก สตาฟโค้ชของผมและผมสนุกมากกับการได้ร่วมงานกับเขา มันเป็นความรู้สึกสะเทือนใจอย่างมากตอนที่พวกเรากล่าวอำลา ผมสามารถทำได้แค่แสดงความยินดีกับลิเวอร์พูลเนื่องจากพวกเขาได้ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมไปร่วมทีม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่เขาเป็นคนดีมากๆ เตียโก้ช่วยให้ทีมมีทางเลือกเยอะมาก ทำให้เราเป็นทีมที่คาดเดาได้ยาก เขาช่วยแก้ปัญหาหลายอย่างได้ในแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลย ตอนนี้เราต้องเสียนักเตะชั้นยอดไปอีกคน เราพูดคุยกับฮาซาน ซาลิฮามิซิดผู้อำนวยการกีฬาสโมสร และเราก็มั่นใจว่าเราสามารถทำอะไรได้ เรามองในแง่ดี และเรามีเกมแรกรออยู่ในวันพรุ่งนี้ เราต้องมีสมาธิ เรามีทีมที่ดีซึ่งจะทำให้เราชนะในเกมนี้ได้ นายใหญ่เสือใต้ทิ้งท้าย ขณะที่คาร์ลไฮรุมเมนิเก้ประธานบริหารเสือใต้เผยว่า ผมสามารถยืนยันได้ว่าบาเยิร์นบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงเช้านี้ มันเป็นความปรารถนาอย่างยิ่งของเตียโกที่จะไปทำสิ่งใหม่ๆในช่วงปลายอาชีพของเขา ลุ้นมัน หงส์ผีเรือสิงห์จับสลากแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับความเคลื่อนไหวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ของลิเวอร์พูลน่าสนใจมากๆ เพราะหงส์แดงมีโอกาสที่จะอยู่ในกลุ่มแห่งความตาย หรือ Group of Death ในการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มศึกชิงถ้วยใบโตยุโรปที่จะมีขึ้นในเมืองนียงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ตุลาคม ความพ่ายแพ้ของเบนฟิก้าทีมดังจากประเทศโปรตุเกสที่มีต่อ พี เอ โอ เค ซาโลนิกาสโมสรในดินแดนกรีซเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้ทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์รวมไปถึงสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเชลซี เริ่มเห็นโอกาสที่พวกเขาจะพบกับใครในรอบแบ่งกลุ่ม การที่เบนฟิก้าร่วงตกรอบทำให้พวกเขาพลาดโอกาสเข้าไปร่วมโม่เกือกในรอบแบ่งกลุ่มศึกแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบ จริงๆแล้วหากทีมดังจากดินแดนฝอยทองได้ตัวเข้าไปลุยรอบแบ่งกลุ่ม จะทำให้พวกเขามีชื่ออยู่ในโถสองในการจับสลาก แต่การที่พวกเขาตกรอบคัดเลือกรอบสามทำให้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมถูกเลื่อนให้ขึ้นมาอยู่ที่โถสองแทน ในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ทำให้ลิเวอร์พูลได้อยู่ในโถหนึ่งโดยอัตโนมัติ เคียงข้างกับบาเยิร์นมิวนิกเจ้าของแชมป์บิ๊กเอียร์ซีซั่นล่าสุด เซบียาแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีก ตามด้วยเรอัลมาดริด ยูเวนตุส เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก และ เอฟ ซี ปอร์โต ซึ่งทีมเหล่านี้เดอะเรดไม่ต้องเจอในรอบแบ่งกลุ่มแน่นอน เช่นเดียวกับเรือใบสีฟ้า ปีศาจแดงและสิงโตน้ำเงินคราม ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในโถสองที่มีโอกาสจะจับสลากพบกับทีมจากโถหนึ่งแต่พวกเขาไม่ต้องดวลกับลิเวอร์พูลเนื่องจากเป็นสโมสรที่มาจากประเทศเดียวกัน แต่ก็อาจจะดวงแตกจับไปพบกับยอดทีมอย่างเรอัลมาดริดหรือบาเยิร์นมิวนิกก็ได้ สำหรับในเวลานี้เหลืออีก หก ทีมที่ยังรอมีดวลกันแบบเหย้าและเยือนในรอบเพลย์ออฟช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ ซึ่งต้องรอดูว่าผู้ชนะจะได้ไปอยู่โถสามหรือโถสี่ ดังนั้นหากที่ต่างว่าได้ครบทุกทีมสำหรับการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มแล้ว สิ่งที่บรรดาสาวกเดอะค็อปคงยิ้มร่าน้ำตาเล็ดก็คือ การที่ทีมรักจับสลากอยู่ในกลุ่มเดียวกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม อินซีฟ้าขาวลาซิโอ และแรนส์ อย่างไรก็ตามหงแดงอาจจะอยู่ในกลุ่มแห่งความตาย หากมือดีดันจับให้พวกเขาต้องพบกับอินเตอร์มิลาน หรือบาร์เซโลนา โอลิมปิกมาร์เซย์และแอตเลติโกมาดริด ซึ่งเขี่ยพวกเขาร่วงในรอบน็อกเอาท์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันแมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด และเชลซี ก็มีความเสี่ยงที่จะต้องเจอกับสถานการณ์ Group of Death เช่นกัน เนื่องจากพวกเขามีสิทธิ์ดวงเฮงจับสลากอยู่ร่วมกลุ่มกับทีมชั้นนำในลาลิกาสเปน และเกาโชเซเรียอาอิตาลีเช่นเดียวกัน สรุปการแบ่งโถสำหรับการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะมีขึ้นในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ โถที่ หนึ่ง ยืนยัน ลิเวอร์พูลจากอังกฤษ เรอัลมาดริดจากสเปน ยูเวนตุสจากอิตาลี บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนี ปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศส เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจากรัสเซีย เอฟ ซี ปอร์โตจากโปรตุเกส เซบียาจากสเปน โถที่ สอง ยืนยัน บาร์เซโลนาจากสเปน แอตเลติโกมาดริดจากสเปน แมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษ ชัคตาร์โดเนตจากยูเครน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมนี เชลซีจากอังกฤษ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากฮอลแลนด์ โถที่ สาม ยืนยัน อาร์เบไลป์ซิกจากเยอรมนี อินเตอร์มิลานจากอิตาลี ลาซิโอจากอิตาลี อาตาลันตาจากอิตาลี และผู้ชนะระหว่างดินาโมเคียฟพบเกนจากเบลเยียม โถที่ สี่ ยืนยัน แรนจากฝรั่งเศส โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักจากเยอรมนี อิสตันบูลบาซักเซเฮียจากตุรกี ผู้ชนะระหว่างสลาเวียปรากจากเช็กพบมิดทิลแลนด์จากเดนมาร์ก ผู้ชนะระหว่างโมจากเดนมาร์กพบเฟเรนวารอสจากฮังการี โถที่ สาม หรือ สี่ ยังไม่ยืนยัน โลโคโมทีฟมอสโกจากรัสเซีย โอลิมปิกมาร์เซย์จากฝรั่งเศส คลับบรูซจากเบลเยียม ผู้ชนะระหว่างเรดบูลซาลซ์บวร์กจากออสเตรีย พบมัคคาบีเทลอาวิฟจากอิสราเอล ผู้ชนะระหว่างโอลิมเปียกอส พบโอโมเนียนิโคเชียจากไซปรัส ผู้ชนะระหว่างคาสโนดาจากรัสเซีย พบ พี เอ โอ เค ซาโลนิกาจากกรีซ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ